สายซิ่งสับโดดนะ ต้องคันนี้เลยนี่ตัว Honda Jazz นะครับ ปี 2017 เป็นตัวเกียร์ธรรมดาด้วยนะสำหรับสายที่แบบชอบสับเกียร์นะ ต้องคันนี้มาใกล้ๆเลย กระโปรงเนี่ยเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะ เป็นตัวคาร์บอนด้วยกระจังหน้าของเดิมนะครับ ตัวนี้ล้อแม็กเราก็เปลี่ยนมาให้ใหม่เป็น RE 30ขอบ 15 นะ พร้อมยางเบิกใหม่มีไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มด้วย กับคันนี้นะ สภาพสวยมากๆนะ ระบบเบรกนะคู่หลังเป็นดรัมคู่หน้าเป็นดิสนะครับ สีสวยนะ ไฟเบรกที่3มาพร้อมปัดฝนหลังแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด 2 จุดนะ แถมยังเปิดด้านในหน่อย ช่วงนี้หน้าฝนนะ ตากผ้าที่บ้านไม่แห้งก็ตากกันที่นี่กันเลยแล้วกันนะครับสัมภาระกว้างขวางนะ เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อดีกว่าครับ คอนโซลใหม่ๆ สภาพดีไม่มีแตกเลยนะเนี่ย หน้าจอวิทยุ built-in จากโรงงานนะแอร์แบบบิดหมุนมือนะเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ไงบอกแล้วว่าสับโดดแน่นอนนะ เปลี่ยนหัวเกียร์มาให้ใหม่ เบาะผ้าสีดำสภาพดีนะครับผม ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคันนี้ได้เลขไมล์มาที่ 50,000 กว่าเท่านั้นเองนะเดี๋ยวเราไปดูตอนหลังกันต่อนะ ตอนหลังกว้างขวางนะครับเบาะผ้าสภาพดีของเดิมเลยไม่มีฉีกไม่มีขาดนะ legroom เหลือเยอะมาก headroom ก็เช่นกันนะเหลือโคตรเยอะนะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะ มาห้องเครื่องนะครับ อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานนะ เครื่องเดิมๆเลย คานหน้าซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมสนิทเลยน็อตไม่มีแกะเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เราเปิดราคากันเลยนะสำหรับเจ้าตัว Honda Jazz นะครับตัวเกียร์ธรรมดานะปี 2017 นะครับ ราคาอยู่ที่ 319,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจนะครับติดต่อเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะครับ หรือโทรหาผมก็ได้นะครับ ผมเอาไว้เลยครับ